ลีบใหญ่มาก แล้วก็ดอกดกนะครับ อันนี้เริ่มเปลี่ยนสีเป็นชมพูแล้วนะครับ ในวันที่3ก็ประมาณอีกสัก5 เดือนนะครับ ถ้า ลุงยาเพาะลูกไม้ได้เพาะเมล็ดเขาได้ลุงยาก็จะ แบ่งสีนี้ให้นะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงยาจะมาแนะนำ สีขาวเปลี่ยนชมพูเป็นลูกไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นแรกๆเลยนะครับ ที่ลุงยา ดูจากฟอร์มหลายๆต้น ลุงยาก็ได้ต้นนี้ที่นิ่งเลยนะครับนี่ <laughs> จากการที่คัดสรรมาหลายๆต้น ก็ได้ต้นนี้ครับที่ฟอร์มกลีบสวยมาก นี่นะครับ อันนี้บานวันที่3นะครับ ความพิเศษของเขาก็คือเปลี่ยนสีเป็นชมพูชัดเจนนะครับในวันที่4และดอกวันที่4นี่จะสวยมากนะครับอันนี้ยังวันที่3อยู่นะครับ ถ้าวันที่4จะเป็นสีชมพูและเกสรนี่จะ เวลาถ่ายรูปเป็นสีแดง สวยมากเลยนะครับเป็นความพิเศษของลูกไม้ตัวนี้เนาะ สีขาวเปลี่ยนชมพูไส้แดงนะครับ ก็ตัวนี้ลุงยาก็จะ เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับเพราะว่าทรงสวยมาก ครับสำหรับการลุงยาวันนี้ก็มาถ่าย แนะนำลูกไม้ สวยๆนะครับเป็นลูกไม้ รุ่นแรกๆเลยนะครับลุงยาก็ไม่ได้นับว่าเป็นต้นที่เท่าไหร่เนาะเป็นรุ่นแรกๆเลยที่คัด มาจนได้ ทรงป้อมๆกลีบสวยๆนะครับ อันนี้นะครับกลีบใหญ่มาก แล้วก็ดอกดกนะครับ อันนี้เริ่มเปลี่ยนสีเป็นชมพูแล้วนะครับในวันที่3ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลุงยาจะพาไปชมไส้แดงสีม่วงอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สีนี้ก็ สีนี้ติดฝักนะครับ ก็ประมาณ อีกสัก5 เดือนนะครับถ้า ลุงยาเพาะลูกไม้ได้เพาะเมล็ดเขาได้ลุงยาก็จะ แบ่งสีนี้ให้นะครับ ก็นี่นะครับเป็นการติดฝักของ สีม่วงไส้แดงนะครับไม่เปลี่ยนสีเนาะ สีเขาจะออกเป็นน้ำเงินเลยนะครับแล้วก็ ติดฝัก ก็ประมาณสัก5 เดือนนะครับถ้าลุงยา ขยายเมล็ดเขาเพาะเมล็ดเขาได้ ลุงยาก็จะแบ่งสีม่วงให้เนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะเพื่อนนะครับไปแล้ว